สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ หรือ voltage นะคะ voltage นะคะ หรือว่า potential difference นะคะ โดยเรื่องของความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายสัญลักษณ์แล้วก็หน่วยกัน ความต่างศักย์ไฟฟ้าคืออะไร มันคือความแตกต่างของพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ อ่า ความแตกต่างของพลังงาน ซึ่งพลังงานไฟฟ้าก็คือศักย์ไฟฟ้าถูกไหม พลังงานศักย์ไฟฟ้านะคะ อ่ะ สองคำมารวบกันไปเลยนะคะ ระหว่างมันจะแตกต่างกันได้ มันต้องมีตัวเทียบ เพราะฉะนั้นระหว่างจุดสองจุดนั่นเองค่ะ ระหว่างจุดสองจุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูรูปนะคะ ตอนนี้ครูมีจุด A กับจุด B นะคะ โดยจุด A เนี่ยค่าศักย์ไฟฟ้าสูง จุด B เนี่ยศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดและความแตกต่างระหว่างศักย์ไฟฟ้าสองจุดนะคะ โดยเราจะเรียกความแตกต่างระหว่างศักย์ไฟฟ้าสองจุดเนี่ยแหละค่ะว่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้า มันจะเกิดอะไรต่อ เกิดกระแสไฟฟ้านั่นเอง เพราะเราเรียนมาในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่จากไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำนะคะ ไหลแบบนี้คุ้นๆเนาะ มันไหลเหมือนอะไรเลย ไหลเหมือนเวลาน้ำมันตกมาจากที่สูงใช่ไหมคะ ก็ต้องตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นกระแสจึงไหลจากศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังศักย์ไฟฟ้าต่ำในทางเดียวกันค่ะ ถ้าครูสมมุติให้จุด A เป็นศักย์ไฟฟ้าสูง จุด B ก็เป็นศักย์ไฟฟ้าสูงเท่าๆกัน ถามว่าจะเกิดความต่างศักย์เกิดขึ้นไหมคะ สูงเท่ากันเลยนะ ไม่เกิด ถูกไหม ถ้าไม่เกิดความต่างศักย์ก็ไม่เกิดกระแสไฟฟ้า ในทางเดียวกันค่ะ เป็นศักย์ต่ำ สมมุติเฉยๆ ทั้งคู่เลย ต่ำเท่ากันเลยนะคะ ค่าเท่ากัน ไม่เกิดความต่างศักย์ ไม่เกิดความต่างศักย์ ไม่เกิดกระแสไฟ เพราะฉะนั้นการเกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าทำให้เกิดอะไรด้วยคะ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ถูกไหม ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ขีดไว้นิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะว่ากระแสไฟฟ้าของเราไหลจากศักย์ไฟฟ้าสูง ไปศักย์ไฟฟ้าต่ำนะคะ ยิ่งความต่างศักย์ห่างกันมากๆเนี่ย กระแสไฟฟ้าก็เกิดได้มากนะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกค่ะ กระแสไฟฟ้าของเราเนี่ย ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านจะใช้คำว่า voltage หรือว่า potential difference ก็ได้ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของความต่างศักย์นะคะ เราใช้ตัวนี้เลย ตัว V ใหญ่นะคะ ตัว V ใหญ่ อ่า ตัว V ใหญ่ ส่วนหน่วยค่ะ หน่วยของความต่างศักย์นะคะ มีหน่วยเป็นโวลต์ และสัญลักษณ์ของหน่วยโวลต์ก็คือ V ใหญ่ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความต่างศักย์ง่ายเนาะ ถ้าเห็น V ใหญ่ปุ๊บ ความต่างศักย์แน่ๆ หรือถ้าเห็นหน่วยโวลต์ปุ๊บ ความต่างศักย์แน่ๆนะคะ โดยการหาค่าความแตกต่างระหว่างจุดสองจุด หรือหาค่าความต่างศักย์เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการช่วยวัดค่าความต่างศักย์นะคะ เครื่องมือชนิดนั้นเนี่ยชื่อว่าโวลต์มิเตอร์นะคะ โวลต์มิเตอร์ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการรู้ความต่างศักย์ของทั้งวงจรถูกไหมนะคะ เราอยากรู้ความต่างศักย์ ถ้าสมมตินะ เราอยากรู้ความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุด อ่ะ ระหว่างจุดสองจุด เช่นจุดสองจุดนี้ A กับ B หนูจะมาต่อแทรกอย่างเงี้ย บ่ได้เด้อนะคะ หนูต้องต่อแบบไหน ต่อคร่อมไปเลยนะคะ ต่อคร่อมไปเลย คร่อม A กับ B ไปเลย หรือเราอยากรู้ความต่างศักย์ของหลอดไฟ หนูก็ต่อคร่อมหลอดไฟไปเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ กาดอกจันนิดนึง การต่อโวลต์มิเตอร์นะคะ ต้องต่อแบบขนานกับวงจร หรือว่าต่อคร่อมนั่นเองนะคะ คร่อมกับวงจรนะคะ หน้าตาการต่อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือวงจรนอกจากขั้วบวกนะคะ ไปขั้วลบเนี่ยคือวงจรปกติครบแล้ว สมมุติอันนี้อยากรู้ของ อ่า จากในภาพเนี่ยจะค่อนข้างยิ่งใหญ่นิดนึง คืออยากรู้ของตัวแหล่งกำเนิดไฟฟ้าว่าเขาให้ความต่างศักย์เท่าไหร่ ก็ต่อคร่อมถ่านไฟฉายไปเลยนะคะ ค่ามันก็จะขึ้นตรงนี้ ตรงหน้าปัดนั่นเองนะคะ เราลองมาดูหน้าตาของการต่อโวลต์มิเตอร์แบบของจริงกันดูบ้างนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยลูก ต่อคร่อมนะคะ สังเกตขั้วบวกผ่านหลอดไฟฉายผ่านสวิตช์ขับเข้าขั้วลบ นี่คือวงจรปกติที่สมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ความต่างศักย์นะคะของจุดไหน หนูก็ไปต่อคร่อมจุดนั้น เช่นในรูปนี้อยากรู้ความต่างศักย์ของตรงไหนลูก ตรงหลอดไฟ ก็เอาโวลต์มิเตอร์นะคะ มาต่อคร่อมตรงหลอดไฟ โดยขั้วบวกค่ะ ของวงจรก็จะต่อเข้าขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ และขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ก็จะต่อไปที่ขั้วลบของวงจรนั่นเอง บวกต่อบวก ลบต่อลบแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าหน้าตาของน้องคล้ายกันเลยกับแอมมิเตอร์นะคะ เพียงแค่หน่วยมันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็จะมีในส่วนของขั้วลบ จุกดำๆอันนี้ แล้วก็ขั้วบวกอีกสี่จุกนะคะ มีสามโวลต์ สิบห้าโวลต์ สามสิบโวลต์ สามร้อยโวลต์ อันนี้เป็นแบบเก่านะ มันจะมีแบบที่เป็นดิจิตอลแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเราไปเจอแบบนี้เราจะต้องอ่านค่ายังไง อันดับแรกค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าตรงจุดสองจุดจะมีความต่างศักย์ประมาณเท่าไหร่ ให้หนูเสียบที่ขั้วบวกที่ค่าสูงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดระดับ สมมุติเราเสียบที่สามร้อยโวลต์เนี่ยเข็มแทบไม่กระดิกเลย หนูก็ลดมาที่สามสิบโวลต์นะคะ ยิ่งลดต่ำลงมาเราก็เห็นสเกลการอ่านค่าเนี่ยที่ชัดมากขึ้นนะจ๊ะ แต่อย่าเริ่มจากต่ำสุดนะ เพราะว่าถ้าสมมุติวงจรนั้น เอ่อ ตรงจุดสองจุดนั้นเนี่ยความต่างศักย์มันสูงกว่ามากๆ จะทำให้โวลต์มิเตอร์เสียหายได้นะคะ อ่ะ เราลองมาอ่านค่าของโวลต์มิเตอร์กันดูค่ะ เหมือนอย่างอันนี้ อ่ะ ครูอยากรู้ว่าฐานอันเนี้ยมีความต่างศักย์เท่าไหร่ อันนี้ได้ภาพจากของสสวทนะคะ เราก็เอาขั้วบวกนะคะ สายสีแดงคือขั้วบวกต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉาย แล้วก็ขั้วลบต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายเช่นเดียวกันนะคะ คิดว่าถ่านเล็กๆก้อนนี้ไม่น่าจะเกิน สิบห้า โวลต์ เราก็เสียบขั้วบวกไปเลยที่ สิบห้า โวลต์ แน่นอนมันมีขั้วบวกสี่ขั้ว เพราะฉะนั้นถ้าหนูดูที่หน้าปัด จะเห็นเลยว่ามันจะมีสี่แถวตัวเลขคล้ายกันเลยกับแอมมิเตอร์นะคะ แต่อันนี้มีหน่วยเดียวคือโวลต์เท่านั้น ไม่มีมิลลิโวลต์นะลูกนะ เราก็จะได้เป็น สามร้อย โวลต์ สาม โวลต์ สิบห้า โวลต์ สามสิบ โวลต์นะคะ เราก็มาดูว่าเราเสียบขั้วบวกอยู่ตรงเท่าไหร่ พบว่าเราปักอยู่ที่ สิบห้า โวลต์ เราก็ต้องอ่านตรงนี้แถวนี้ค่ะ แถวนี้นะคะ เราก็มาเช็คเลย หนึ่งช่วงใหญ่มี สิบ ช่อง แปลว่าอะไร สิบ ช่องนี้มีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์ ถูกไหมคะ ตรงนี้นะ สิบ ช่องเท่ากับ ห้า โวลต์ ถูกไหม แสดงว่า หนึ่ง ช่องมีค่าเท่าไหร่ หนูก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมเลยค่ะ สิบ ช่อง เท่ากับ ห้า โวลต์ แปลว่า หนึ่ง ช่อง จะเท่ากับ หนึ่ง คูณ ห้า ส่วนด้วย สิบ หรือเท่ากับ ห้า ส่วน สิบ ห้า ส่วน สิบ เป็นเท่าไหร่ หนึ่ง ส่วนสอง หรือ ศูนย์จุดห้า โทษโทษ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะ หรือเท่ากับ ครูมาตรงนี้เนาะ ห้า ส่วน สิบ เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง ตัดทอนอย่างต่ำไปค่ะ หนึ่ง ส่วนสอง ก็คือ ศูนย์จุดห้า โวลต์ หนึ่ง ช่องมี ศูนย์จุดห้า โวลต์นะคะ สิบ ช่องก็มีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์นั่นเอง เราก็มาดูเลยตอนนี้เข็มของเรากระดิกไปที่ตรงไหนนะคะ นี่คือเข็มกระดิกมาที่ตรงนี้ อ่า เข็มกระดิกมาตรงนี้มีกี่ช่องลูก หนึ่ง สอง สาม สาม ช่องถูกไหมคะ สาม ช่อง แปลว่าตอนนี้เราอ่านค่าของโวลต์มิเตอร์ได้เท่าไหร่ จากเข็มที่อ่านกระดิกไป เท่ากับเราก็จะได้คำนวณเลย สาม ช่องคูณกับ ศูนย์จุดห้า โวลต์ ก็คือ หนึ่งจุดห้า โวลต์นั่นเอง ถูกไหมคะ ได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ตรงนี้ทันนะ จะเห็นว่าค่ามันค่อนข้างจะกระดิกนิดเดียวเองอ่านยากนิดนึงนะคะ หนูอาจจะลดมาที่ตรงเป็นขั้วบวก สาม โวลต์ก็ได้นะคะ น่าจะไม่เกิน สาม โวลต์ เพราะว่าขนาดตรงนี้เรายังได้แค่ หนึ่งจุดห้า โวลต์เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราลดสเกลลงมาที่ สาม โวลต์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไว้มีโอกาสนะคะ ได้ทำการทดลองหนูก็ลองเปลี่ยนขั้วบวกเล่นดู แต่อย่าลืมให้เริ่มจากที่มีค่าใหญ่ๆก่อน แล้วก็ค่อยลดระดับลงไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องความต่างศักย์ล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์แล้วก็จะเข้าสู่กฎของโอห์มค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ